นี่ค่ะทุกคนยาสั่งดอกกุหลาบนะคะมา จากต่างจังหวัดเนาะก็วันเดียวถึงเลยนะเขาส่งไงไม่รู้อะเร็วมากเลยนะคะ ยาโอนเงินไป เมื่อวันซืน ตอนมืดเมื่อวานหนึ่งอ๋อ2 วันเนาะ2 วันถึง เดี๋ยวยาจะแกะนะเนี่ยเขาส่งมาเป็นประมาณนี้นะคะ ยาเปิดฝาออกมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน โอ้ยสีมันก็ไม่ถูกใจยาเท่าไหร่นะแต่ว่า แต่อันนี้ดิใช่เลย สีม่วงนะคะเดี๋ยวยาไปเอาออกจากรังก่อนเนาะกลัวเขาเดี้ยง เขาค่อนข้างจะพันต้นไม้มาอย่างดีเลยนะคะทุกคน อุ้ยดอกร่วง ประมาณนี้เนาะ ยาสั่งมา3 ต้น อันนี้เป็นสีม่วงนะยาชอบมากๆ เดี๋ยวยาจะเอาไปอนุบาลก่อน <laughs> อนุบาลดอกกุหลาบแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะยาก็เอา ดอกกุหลาบที่ซื้อมาใหม่มาแอบไว้อยู่ในห้องนะคะเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปลงกระถางเนาะ อันนี้ให้เขาอยู่ในห้องแอร์เป่าแอร์สบายสบาย ห้องยาจะรกนิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กๆเรียนออนไลน์เนาะ <laughs> ยาก็เก็บกองกองสุ่มๆไว้ก่อนนะเหนื่อยมาก มีความสุข มากมาย นี่ดอกสีม่วงอันนี้สวยจังเลย เป่าแอร์แล้วเขาดูสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ เมื่อกี้ตอนที่เราแกะออกมาใหม่ๆเอ้ย <laughs> พูดผิดแล้ว ออกมาใหม่ๆนะเราจะเห็นว่าเขายังโทรมนิดๆตอนนี้นะคะใบแข็งปังเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนยาซื้อกุหลาบมาอีกแล้วนะ แต่ว่า วันนี้เขามาส่งช่วงเย็นๆเนาะยาออกไปข้างนอกมา เพิ่งจะกลับมานะคะ ก็เลย แอบมาเปิดก่อนนะว่า ต้นไม้ของยานี่สลบ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอยู่ข้างในคงไม่ได้รับน้ำนะ เดี๋ยวยาจะแกะออกมารดน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะ นี่ค่ะยาก็แกะออกมาแล้วนะคะ ก็เริ่มมีความโทรมบ้างเล็กน้อยเนาะ ต้นนี้ดอกเยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่ายามีสั่งสีส้มไปนะทำไมยังไม่ได้สีส้ม อันนี้มันสีอมม่วงๆชมพูชมพู ต้นนี้ไม่มีดอกมานะคะ มีแค่ตูมมานิดเดียวเนาะ นี่ก็ ม่วงหรือชมพูก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว รอดูผลงานแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะยามาอัปเดตดอกกุหลาบนะคะ ที่ยาเคยลงกระถางไว้เนาะ ก็ เขาติดดอกนะคะ ทุกคนเขียวชอุ่มงามเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกสีชมพูนะคะเนี่ย ยาตัดไปแล้ว3 ดอกนะคะ ลืมถ่ายคลิป ก็เลยวันนี้เห็นดอกเขากำลังแตกยอดนะคะ ยาก็เลยมาถ่ายไว้สักเล็กน้อยนะคะ นี่ ดอกกำลังแตกยอดเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือดอกที่เขาเบ่งบานเนาะ ตอนแรกกะจะตัดไปปักแจกันนะคะทุกคน แต่ว่า เขามีดอกตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ มีความเสียดายอยู่ก็เลย เอาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาอยู่ที่ต้นก็แล้วกันนะ เพราะว่ายาเพิ่งตัดจากต้นเก่านะคะ สีแดงเนี่ย สีแดงอันนี้นะคะ ไป ใส่แจกัน2 ดอกนะคะทุกคน และข้างในกระถางนะคะ ยาแอบบุกโยนเมล็ด โอ้ยกะ โอ้ยหนามจิ้ม หาก่อน นี่ค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้เป็นบล็อกชอย หรือกวางตุ้งฮ่องเต้ก็ไม่แน่ใจบล็อกชอยนะคะ เหลือรอดมาประมาณนี้นะ โยนไว้พรึบเลย คิดว่าเขาอาจจะมีพื้นที่โตไง แต่ว่าก็ไม่งามดีเท่าไหร่นะคะ แต่บล็อกชอยกระถางนี้นะคะ งามดีอยู่นะคะ ยาว่าจะมาตัดไปกินอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้คงยัง เอ้า มะระมาขึ้นตรงนี้อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะย้ายไปอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ขึ้นช่ายปักชำนะคะ ก็มีให้กินอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะ ทุกคนค่ะ ยาไม่ได้ขึ้นดาดฟ้ามาประมาณ2วันนะคะ โอ้ยดูดอกกุหลาบของยาสิ ถ้ายาขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ คงสวยงามมากๆเลยอ่ะ เขาเริ่มมีความเหี่ยวเฉาเล็กน้อยแล้ว โอ้ยเดี๋ยวยาจะตัดลงไปใส่แจกันนะคะ นี่ด้วยหือใกล้จะโรยลา เอาโรยลาแล้วติดมือมาเลย โอ้ยทำไมเมื่อวานไม่ขึ้นมาเนี่ย เสียใจ โรยลาไปหลายดอกเลย อันนี้สีชมพูนะคะ ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วเนาะ แสงที่ยาถ่ายคลิปอาจจะไม่ค่อยพอเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน มีความเห่อ <laughs> ขึ้นมาตากผ้ายามเย็น นี่ค่ะทุกคน ยาตัดดอกกุหลาบออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยาก็จะเอาไปใส่แจกันข้างล่างเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อากาศยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็ลงไปแล้วเนาะ ลับขอบฟ้าไปแล้ว เดี๋ยวยาบ๊ายบายทุกคนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย 再见。